ข้าคือเจ้าแห่งป่านี้รู้ไว้ด้วยคนสวย
อสูร
แอนนา
เฮนริส โอ๊ย
ปลอดภัยนะ แอนนา
ค่ะ
แกเป็นใครกันนะกล้าดียังไงถึงฟันข้า ข้าเจ้าชายแฮร์ริสแห่งอาณาจักรหงส์และข้ามาที่นี่เพื่อกำจัดเจ้า เจ้าอสูร เออ งั้นเหรอ แล้วเจ้าคิดว่าจะจัดการข้าได้อย่างนั้นเหรอ เจ้าชาย
พระเจ้า ทั้งเจ้าชายและอสูรมีอยู่จริงๆ
เจ้าจำดาบเล่มนี้ได้ใช่ไหมล่ะ เจ้าอสูร นี่คือดาบที่เคยขับไล่เจ้าออกไปจากป่าแห่งนี้เลยนะ และคราวนี้ข้าจะใช้มันเพื่อความสงบสุขอีกครั้ง พระเจ้า
เฮนริส
ฮ่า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 ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะหลงเชื่อไอ้ตำนานโกหกของพวกเทวดางี่เง่าพวกนั้น เจ้านี่ช่างน่าขันซะจริง เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าข้าสังหารพวกโง่เง่าที่เชื่อตำนานนั้นอย่างเจ้ามากี่ศพกันแล้ว
อย่า ได้โปรดอย่าทำเขา ปล่อยเขาแล้วจับข้าไปแทนเถอะ
อย่าทำบ้าอะไรโง่ๆนะ รีบหนีไป
ไม่ ปล่อยเขาไปเถอะ ข้าขอร้องท่านอสูร
หุบปาก
ถ้าท่านต้องการจะฆ่าใคร ก็ขอให้คนคนนั้นเป็นข้าเถอะ
โอ้ แสงนี่อย่าบอกนะว่าเจ้าเป็นสายเลือดของนางพญาหงส์ ตอนนี้ละ ไม่จริงนะพวกแก
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อแอนนะ
คะ
ปีกของเจ้ามันกลายเป็น สีขาวดังหิมะ และเปล่งประกายงดงามเหลือเกิน
เฮนริส
อัศวินอย่างข้าต้อง
เฮนริสแข็งใจไว้
ปกป้อง มาเลย มาได้อวยพรให้กับพิธีอภิเษกสมรสกัน สุดยอดไปเลยนะในที่สุดพวกเราก็ได้องค์หญิงแอนนาที่หายตัวไปกลับขึ้นมาแล้วนะ นั่นสิในที่สุดเจ้าชายของเราก็ได้พบกับพวกคู่มันที่หายตัวไปซะแล้วล่ะ พูดถูกแล้วเหมือนกับตำนานเมื่อพันปีก่อนเลยนะ ใช่ใช่เรื่องนี้ข้าเห็นด้วยเลย นับเป็นวาสนาของอาณาจักรเราจริงๆเลยนะ ข้าดีใจเหลือเกินที่ได้องค์หญิงกลับคืนมานะทำไมตอนนั้นเราไม่ไปที่อาณาจักรเป็ดนะ อย่ามัวเจ้าไปเลยฉลองกันดีกว่านะ
อ้าวดื่มฉัน
เฮนริส
แอนนา
ไม่อยากเชื่อเลย อย่างกับความฝัน
เจ้าช่างงดงามเหลือเกิน
อย่าพูดแบบนั้นสิ
ข้าพูดจริงๆนะ
ข้าเขินนะ
ข้าไม่เคยคิดเลยว่าคู่หมั้นของข้าจะเป็นนางหงส์ที่งดงามเช่นเจ้า
ตอนที่ข้าพบท่านในป่านั่น หัวใจของข้าก็เต้นรัว จนแทบกระเด็นออกมาจากอก
และแล้ว เจ้าหญิงก็ได้กลับไปสู่ที่ที่เธอเป็นอยู่ และอยู่ที่นั่นอย่างมีความสุขกับเจ้าชาย จบแล้วล่ะครับ แต่เอ๊ะ ในตอนที่3ตอนต่อไปนี้จะเป็นนิยายเรื่องของใครกันนะ น่าติดตามซะแล้วสิ